ต่อพี่น้องมาเลาะผักสวนครัวพ่อใหญ่หน่วยโอ้ขยันเด้ เฒ่าอยู่บ้านเนาะ ผักสวนครัวเราผักแพรวนี่ผักแพรวขิงข่าตะไคร้ บักฮุ่งบักหอยมีหมด โหระพาพุ่นน่ะงามแท้ งามคือหยังนี่แหม หน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะเริ่มปลูกผักปลูกหญ้าเด้ พูดผักหอม นั่นผักหอมเพิ่นกำลังสิขึ้น โอ้ใส่ออมหนูคักบ่โทษแล้วผักชีลาวก็มีพุ่น ผักสวนครัวเศรษฐกิจพอเพียง อยู่แต่พอดี มีสุผักพี่น้องพุ่น บ่น้ำอยู่ใกล้ๆหัวอากๆพุ่นทั้งหดผักทั้งหัวนี่เด้นี่ โอ้อารมณ์ดีคักก็ยังวะ ก็ย้อนผักเพิ่นงามเนาะ บ่ต้องซีเรียสยากผักก็เลยงามไปนำบัดนี้ <laughs> พุ่นหัวแอกๆอยู่พุ่นโอ้ยมันก็งามแล้วแนวเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็มักอารมณ์ดีเด้มักคนอารมณ์ดีเด้ เนี่ยผักอันนี้ผักกาดหิน โอ้ทางพุ่นเลาะไปพุ่นโอ้หลายบักเขียบักแข้งมีหมดของเราพี่น้อง ลุงรัตกับปูคือกันล่ะว่าลุงรัตบ่ทันได้งามปานของเพิ่นของเพิ่น ต้นบักเขียสูงท่วมหัวพุ่น เขียบักนาว ใกล้น้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำอยู่ใกล้ๆนะ เฮ็ด ทางลงไปตักน้ำก็ ย่างขึ้นมาหดเอาโลด อ๋อได้การได้การเนาะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ